พาส่องชัดเจนไลน์อัพลิซ่าอยู่หัวตารางซีนใหญ่ วี วี ไอ พี สื่อดังเกาหลีใต้ลงรัวถึงลิซ่าอยู่ไกลถึงปารีสก็ลงอวยได้ ชี้รอลิซ่าเติบโตมาฟังกันค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อย ปารีสปาใจอีกไม่กี่อึดใจนะคะ จากวันที่ ยี่สิบหก มกราคมสำหรับการแสดงคอนเสิร์ตโซโล่เดี่ยวลิซ่าครั้งแรกในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ กับคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ กับงาน Le Gala des Piècesjaunes สองพันยี่สิบสี่ กับโปสเตอร์นะคะ จากงานกุศลซีนน้องลิซ่าใหญ่มาก ไลน์อัพรายชื่อคนแรกศิลปินนะคะ อยู่หัวแถวลิซ่าแบล็คพิงค์ชัดเจนนะคะ ตามด้วยรายชื่อศิลปินคนอื่นๆค่ะ พรุ่งนี้นะคะสำหรับ YelloPiecesGala นะคะ ก็จะมีศิลปินในฝรั่งเศสและนานาชาตินะคะ กว่า สิบแปด คน ลิซ่าก็จะแสดงร่วมกับวงซิมโฟนีออเคสตรานะคะ มีนักดนตรีมากกว่า ห้าสิบ คน นัดเวลาไทยนะคะ ก็คือตีสองบ้านเราค่ะ พรุ่งนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม รอดูนะคะ ทั้ง ดีเจ Snake ค่ะ ปริศนาลงสตอรี่ก็มารอดูกันต่อไป กับการโซโล่นะคะ ในฐานะศิลปินหญิงคนแรกนะคะ ซีนใหญ่หนักมาก วี วี ไอ พี ขั้นสุดค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรามาดูความสื่อเกาหลีก็ลงอวยน้องลิซ่าหนักมาก ถึงว่าจะอยู่ปารีสนะคะ ก็ลงอวยไม่พักค่ะ กับเพลง Money ของลิซ่าถือว่าเป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกของศิลปิน เคป๊อป ที่มียอดสตรีมเกิน หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify สื่อเกาหลีก็ลงข่าวอวยนะคะ บอกว่าลิซ่ายังคงครองทุกเพลงทุกแพลตฟอร์มทั่วโลก สร้างสถิติในฐานะศิลปินหญิงเดี่ยว ที่ได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆอย่างกว้างขวาง พร้อมกับบอกอีกด้วยว่าลิซ่าคือศิลปินชาวไทย ที่ได้รับการฝึกฝนในหลายๆด้านจาก เคป๊อป ภายใต้ต้นสังกัด วาย จี Entertainment ที่สร้างผลกระทบต่อประวัติศาสตร์ดนตรีของเกาหลีใต้ ความสำเร็จ Guinness World Record ถึง แปด รายการ พร้อมกับบอกต่อว่าแฟนๆ ต่างก็ภูมิใจในตัวลิซ่าไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว สำหรับความสำเร็จของเธอ ตั้งตารอที่จะได้เห็นลิซ่าเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ